สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณ มันเด้งแรงมากเลยอะ
สวัสดีค่ะ เบรกกันเกินไป
เก้าอี้เนี่ยกูว่ามี
มีอะไร
ที่เนี่ย
จริงๆ
น็อตหลุดอีดอก
สวัสดีค่ะพวกเรา
Powerpuff Gay
เย้วันนี้นะคะวันพระใหญ่
วันพระใหญ่
ใช่
เขาเรียกว่าพระใหญ่ชัยมงคล
อ่ะ
นะฮะเหมือนเหมือนวัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยาคล้ายๆกันบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดที่เราเอาที่เราเคยเล่ากันมาเลยนี่คือ
วิทยา มาแล้ว
อืม
อุ้ยขอบคุณสี่สิบห้าดาวจากคุณอะไรเอ่ยขอบคุณนะคะ
ใช่ ขอบคุณนะคะ ถ้าอยากให้เราเล่าเรื่องที่มันน่ากลัวกว่านี้นะคะขอดาวเพิ่มบอกเลยว่าดาวที่ให้มายังไม่เคยได้เป็นเงินเลย
ใช่
นะคะ
บัญชีอะไร
บัญชีอะไรกูก็ไม่รู้เรื่องแต่เขาให้มาก็เอาไว้ก่อนนะคะวันนี้เป็นวันพระใหญ่แน่นอนค่ะเรื่องวันนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแน่นอนไม่ใช่เรื่องธรรมดาต้องเรียกเลยว่าขนหัวลุกกันตั้งแต่ผมยันท้ายทอยเลยก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวและขนหัวลุกมากเราจะมาเล่าถึงตำนานของมือสองของ
อืม ใครขำ ใครขำ ใคร
อืมกูเริ่มกลัวละเลย
เนี่ยได้ยินเสียงคนเดินตลอดเวลาเพราะเรารู้สึกเลยว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว
จริง
คืออย่างวันนี้อะอย่างวันนี้เราพกของขลังมาทุกคนอาจจะจำได้ว่าเราเคยมีของขลังอันนึงที่เราส่งให้เพื่อนของอันนี้คือต้องบอกเลยว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อืม จ้ะ
เธอให้ฉันเปิดตอนห้าทุ่มเธอบอกว่าทุกคนให้เปิดตอนห้าทุ่มใช่ไหม
ใช่
วันนั้นฉันไลฟ์สดเธอโซจูเข้ากูเข้าห้องน้ำห้ากเลยอีสัตว์ห้ากแบบวันนั้นแปดขวดนั่นคือห้ากนั่นคือเข้าของจริงฉันต้องเชื่อ
เออ
ตอนแรกเลย
แต่ว่าไม่ได้แต่เอาจริงป่ะตอนนั้นอ่ะตอนที่ได้รับมาจริงๆอ่ะเหมือนมีไข้
มันวูบ
ใช่ตรงมันเป็นไข้
มันแบบมันเหมือนมีไข้แล้วมันรู้สึกแบบ
มัน ใช่มันรู้สึกแบบ
มันเหมือนว่าของ
จริงๆคือต้องบอกเลยว่านี่นะคะนี่
ไม่ท่านท่านค่อนข้างที่จะแบบ
ไม่ฉันตกใจผม
ท่านค่อนข้างจะอังอังอัง
ท่านจะเป็นเซลล์
อังอังอัง
ใช่
เกม
แล้วพอเมื่อกี้ใหม่มาพูดว่าเนี่ยสีตา
ไม่ชุดรัดชุดรัดหายใจไม่ออกชุดรัดชุดรัดหายใจไม่ออก
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคเออ
มึงเปิดผ้าโอ้กำลังจะบอกว่าเปิดผ้าม่านหน่อย
แล้วปกติเรามีผ้าม่านกั้นไง
ใช่
ใช่ พม่าน คือเนาะ แล้วที่เนี่ยพอเราเข้ามาจะเห็นตลอดผ้าม่านกั้น
ไม่ กั้นตึ้งผ้าม่านกั้น
ผ้าม่านกั้น
โอเคเล่นให้แล้วนะคะ
ก็จะบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้เก้าอี้ตัวที่ฉันนั่งอยู่เนี่ยมีประวัติเห็นว่าเก้าอี้เป็นสีแดงเนี่ย
อืม อืมอืม
ไม่ได้เกิดจากการทาสีนะจ๊ะ
อุ้ยอ้าวทำอะไรอ่ะ
มันแดงด้วยตัวของมัน
พ่น
เออ
เอง
ไม่เกิดจากการทาก็พ่นเอานะคะมีคนเคยบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้เก่าที่อยู่ในร้านผู้หญิงคาราโอเกะเหมือนเป็นซ่องเก่า
พ่น ว้าย
หรอ ไม่แต่แต่พอใหม่นั่งอ่ะ
ดูเหมือนมากนะ
<laughs> มันเป็นอาแปะเป็นทรงแบบคุณลุงขายข้าวมันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมานั่งปุ๊บมันดูมัน
ทรงแบบ เออเออ
ก่อนจะแต่งตัวเป็นลุคเนี้ยดิฉันมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ก่อน
อืม อืมอืม
แล้วอยู่ดีก็มีอะไรดลใจแต่งแบบ
ท่าน
ทำ
แล้วก็พูดบอกว่าเบาๆข้างหู
ท่านไปเรียนเทสมาใหม่ สาธุสาธุสาธุพร้อมกันสาธุ
สา
สาธ
สาธุสาธุ
ธุ
ุ
คือไม่ใช่เรื่องแบบที่ที่ที่ใครจะสัมผัสได้นะคะ
อืมอืม
เรื่องนี้ห้ามล้อเล่นเลยนะคะ
ใช่คือห้ามล้อเล่นเลยนะคะ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกมันมีอยู่คืนนึงที่มาถ่ายนี่แหละเก้าอี้ตัวเนี้ย
อืม อืม
มันหมุนเอง
อืม หมุนแบบหมุนด้านบนด้านล่างหรือหมุนด้านข้าง มึงเคยเห็นอะบังที่แบบนี้ปะโรตีที่แบบ
ชาชักมากเยอะชาชักมาก ฉันเห็นแบบ ผู้หญิงคนหนึ่งผมยาว
อืม
ฉันก็งงว่าเอ้ยทำไมแบบ character ของผีอะต้องผมยาว
อืม
ทำไมต้องตายแล้วต้องใส่สีขาว
อืม
อืม
เป็นคนจืดนะ
แต่คนจืดคนจืดอ๋อบางคนจืดจืดคนจืดเออจืด
เป็นคนที่จะจืดนะแต่งตัวจืดนะ หน้าจืดนะผมจืดนะผมธรรมดานะผมยาวหรอ
อืม อืม
เพราะว่ารีจอยไม่ได้จ้างหล่อนหล่อนทำผมใหม่ได้แล้ว
ไม่แต่ทีต้องผมยาวอยู่แล้วเว้ยเขาเขาต้องผมยาวอยู่แล้วเพราะว่าเขาตายไปแล้วเขาเข้าเข้าร้านทำผมไม่ได้ไง
เพราะฉันก็พูดกับผีเลยเพราะจะสื่อได้ ฉันก็พูดเลยหล่อนจะมาจุ๊บพาเลตตาฉันไม่ได้นะ
หรอ
เออฉันวีนเลยถ้าหล่อนจะเอาฉันให้หล่อนได้นางก็บอกว่าทำไมล่ะคะหนูอยากได้หนูขอได้ไหมเพราะชุดหนูก็ชุดขาวแล้ว
มันจืดใช่ไหม
มันจืด
เออ
ผมหนูก็ยาวตรงแล้วแบบปิดหน้าแล้วนี่ก็เลยแบบไม่ได้เดี๋ยวฉัน
เออ
make up ให้
อืม
ฉันก็แต่งให้นางเสร็จเสร็จปุ๊บฉันถ่ายรูปนางไว้เว้ยฉันแต่งหน้าให้ใหม่ฉันตัดผมให้ใหม่
หรอ
ฉันก็เลยได้เป็นลุคนี้เว้ยนี่ ฉันก็เลย โอ๊ย
แต่นางดูสดชื่นขึ้นมาเลยนะ
สดชื่นสดชื่นเนี่ย
นางดูแบบอืม
อุ้ยอุ้ยมาไอ้
ไม่กินเลย
อุ้ยฉ่ำว่ะพี่อาร์ต
ครับ เออปัวว่า ให้อันนี้ปัวว่าแต่งตัวแต่งหน้าสไตล์โดเรมอนอ่ะ
อ่ะใช่
เออ
ก็เป็นสีของท่าน
ให้ดูเป็นญี่ปุ่นมาเลยอ่ะ
ไม่ฉันว่าดูเหมือนซิตาง นี่ค่ะเรากำลังจะแต่ง reference วันนี้อ้า
เออว่ะ
reference วันนี้นะคะ
reference แม่ว่ะ
เออ
ฉันเคยโดนผีเย็ด
ไม่ใช่คนแรงเรื่องมันแรงจังวะ
จริงๆอ่ะ
อีดอก
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่สาธุเลยหนึ่งสองสามสี่สาธุ
สาธุ
คือเป็นเรื่องจริงฉันถ่ายงาน
ได้ไหม
Powerpuff แล้วฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยมากฉันกลับไปดึกมากแล้วฉันก็เริ่มง่วง
อุ้ยมันต้องมันต้องอินไหลเลยไม่ต้องลืมตา ลืมตา
ฉันง่วงฉันไม่แต่งฉันไม่อาบน้ำเลยฉันนอนเลยพร้อมวันนั้นเนี่ยคือวันที่แต่งหญิง
อ่ะ
แล้ววันนั้นแต่งตัวสวยมากแต่งแต่งแบบชุดแบบคือ
อ่ะ
เอาง่ายๆตอนเดินไปเรียกรถอะเกือบโดนแท็กซี่ข่มขืน
เออได้ได้
เฮ้ย
สิ่งที่
เดี๋ยวเราลองกิน
น่าตกใจก็คือว่า
ขอกินสะอาดสะอาด
มันมี ฉากกั้นอยู่อันหนึ่งซึ่งฉันซื้อมาเป็นของมือสองที่ปัตตภีกรเหมือนกัน
อ่ะ
ตกดึกประมาณช่วงประมาณตีสามกว่านะตอนนั้นเลิกงานตอนนั้นเราถ่ายกันประมาณเที่ยงคืนเนาะกลับไปก็ถึงประมาณแบบช่วงตีสามไม่ไหวแล้วคือก็ง่วงนอนก็คือนอนตีสามนี่คือบ้านอยู่ไกลมากนะอีดอกออกไปเที่ยงคืน
ใช่ใช่
นั่งรถสามชั่วโมงรถติดมากวันนั้น
จริง
ไปถึงปุ๊บ กลางคืนมีเงาตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มยังเป็นอย่างเงี้ย
ตามหลังมาเหรอ
จริงๆด้วยความที่เราเพลียเนาะเราก็รีบนอนเลยแต่อยู่ดีๆเรารู้สึกว่าเริ่มเริ่มเหมือนมีอะไรบางอย่างทับอยู่ที่ตัวเรา
อืม
อยู่ดีมันก็แหวกออกฉันก็เอ๊ะเอามือเข้ามานึกว่าแบบเฮ้ยอะไรวะแบบก็เอามือปัดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่เราไม่เคยรู้ไงว่าที่บ้านเราอะมี
อ่าอ่า
อืม
นึกออกปะ
เมื่อ อี พี เมื่อกี้ไอพีที่แล้วบอกว่าที่บ้านมีของผีเยอะมากคืออะไรงง
เอาอาร์ต เอา
เอา
ไอสัตว์ไปไม่ถูกเลยเสร็จแล้วนะคะคือ
ไหนมอง เออมองตรง มองฉัน
ผ้าห่มเนี่ยมันเลิกออกไปแล้วแล้ว
ลืมตาปกติ
อ่า
คือขาเราเนี่ยมันถ่างออก
อ่า
เราก็รู้สึกแบบเหมือนมีคนน่ะ มาบีบอะมามาเค้นน่ะเค้นแบบเค้นแคมอะนึกออกปะ
อ่าอ่าอ่า
อย่างเงี้ยเค้นแคมอะ
แค่ผีจะใหญ่ขนาดนั้นเลย
ฉันลืมตาค่อยๆลืมตาขึ้นมา
อืม อืม
สิ่งแรกที่เห็นคือเป็น
ฉันซ้อมตกใจก่อนที่เธอจะลืมตาขึ้นมา
อีสัตว์พอกันสักทีสำหรับหัวใจคือฉันก็ร้องไห้แบบเพราะฉันตกใจมากจริงๆอ่ะเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายแบบเป็นร่างโครงผู้ชายอ่ะโครงโครงร่างผู้ชายแบบ สีดำๆอ่ะ
กำยำเลยปะ
กำยำ
ไหล่กว้าง
กว้าง
มีปีหน้าท้องไหม
มีมีซิกแพคคือมันคือเอาง่ายๆเหมือนหุ่นหมีอ่ะ
ซิกแพค เลิศ
อ่า
อ้าว
ตกใจมาก สะดุ้งกรีดอ้ายแบบเฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอ๋อ
เอา
ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างอ่ะ
ฟังหน่อยสิ
เอาอะไรอะไร
ฟังหน่อยมันจะถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วเออ เร็วฟังหน่อยสักเมื่อกี้ กูก็อยู่
มึง ไปที่
อ่ะกูเออยังไม่เกยอ่ะ
อ่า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 
ไปตีนเตียงเป็นกระจก
เออ
ไปที่เป็นกระจกโบ
โจ
เออ
ก็คือก็นะ
เห็นไหมแต่โบราณเขาว่าน่ะ
ทำไม
เอาถือไว้ปลายเตียงใช่
ห้ามเออกระจกไว้ไปที่มันไม่ดี
ทำไมไม่ได้ยังไง
ใช่มันเห็นผีมันผีผลักหัว
จริงๆมันไม่ดีไหนแม่ลองเล่าต่อดิ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวพอเรานอนดิ้นน่ะ
เพราะว่าอะไร
ตีนเราจะไปชนกระจกแล้วมันจะฟาดหน้า
แล้วมันจะฟาดหน้า แต่ไม่เจ็บหรอก
อ๋อ
ผมหยิกอยู่
ผมผม
หยิก เออเพราะเออผมหยิกกระจกไว้
ผมแบบ
มันไม่เป็นไรหรอกถ้าหล่นมาปุ๊บผมหยิก
แบบ แบบผมแบบ
เออ
ดันออกไป
เออฟิลหยิกกี
ออกป้าก็เลยเป็นตำนานของชุดเราชุดนี้ใส่แล้วพี่เยส
อ๋อ
อ๋อ
เออวาเลนติโนสีแดง
คนอะไรวะอยากเย็ดกับตัวเองวะ
คนเงียบไง
เออแล้วคนอะไรวะแบบเห็นอะไรเป็นผีเลย
มัน เออ